คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉินนะครับ สี่สิบห้า นาที วันนี้นะครับพาไปชมเกมกระชับมิตรนะครับก็กระชับมิตร สโมสรนะครับลงแข่งขันเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับก็สามทุ่มตรง เป็นการพบกันระหว่างอิงโกสตัสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ กอยทอเฟิร์สนะครับ เรามาดูตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอิงโกสตัสนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว สิบเจ็ด เกมชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบสี่ นะครับเสีย สิบสี่ มี สามสิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว สิบเจ็ด เกมเช่นกัน ชนะ สี่ เสมอ แปด แพ้ ห้า นะครับยิงได้ ยี่สิบสอง เสีย ยี่สิบหก มี ยี่สิบ แต้มนะครับอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง สถิตินะครับทั้งคู่ก็พบกันมา สิบ ครั้งหลังสุดก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ การันตีกันมี สอง ประตูไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ราคาแฮนดิแคปจึงเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับ กอยเทอร์เฟิร์สนะครับก็เป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าครึ่งควบลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้ทีมเยือน ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ฝั่งต่ำนะครับปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่า สองลูกครึ่งควบ สาม นั่นเอง เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ สี่จุดสองศูนย์ นะครับ พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สามจุดเจ็ดห้า พูทีมเยือนชนะจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับปัจจุบันราคาพูมีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ ปรับลดลงนะครับจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย สามจุดแปดศูนย์ พูทีมเยือนชนะปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดสาม ก็จากเรทราคาไหลนี้นะครับผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดสาม ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกนะครับก็ยังไม่ได้การันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับจะเห็นว่าบอลรองนั้นมาสู้นะครับคู่นี้เป็นบอลสามหน้าสามารถลุ้นประตูจากทั้งสองทีมนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกอิงโกสตัสนะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทนะครับ ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ที่เด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก วี ไอ พี ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ